ก่อนอื่นก่อนก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตว่าเสื้อนี้เป็นผ้าไหม ผ้าไหมลายลูกแก้วอันนี้คือลายลูกแก้วเป็นลายของชาวกุยโบราณในลายนี้จะอยู่ตามปราสาทต่างๆถ้าไปดูปราสาททุกที่จะมีลายนี้อยู่ซึ่งเป็นลายโบราณชาวกุยอันนี้เป็นผ้าไหมย้อมมะเกลือ
อืม อืมอืม อ๋อ อ๋อ
สีดำคือย้อมมะเกลือครับอันนี้ก็จะยี่สิบเอ็ดแดดถึงสี่สิบแดดนะครับอันนี้เป็นเสื้อที่เรามีโอกาสได้ส่งเสริมเมื่อสิบปีแล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มแต่ก่อนชาวกุยไม่ค่อยมีใครใส่แบบนี้ออกจากบ้านครับ
อืม อืม
ไม่มี
อ่า
อ่าทุกวันนี้เราก็ได้ทำนี้มาพัฒนาปัจจุบันเนาะก็
อืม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 
มีการพัฒนามีการ adapt ให้มันเหมาะกับการยุคปัจจุบันด้วย
อืม อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวมอบให้ท่านพี่ธนาธร
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดู อ้าว
ใส่ใช่เลย
ใส่เลยท่าน
เอา
ค่ะ
ใส่เลย
เออ
โอ้สวยมากเลย
เออดูว่าจะสวยไหมครับเปลี่ยนคนได้แต่เปลี่ยน
ไซส์เอ็กซ์ แอล
เปลี่ยนเปลี่ยนคนเลย
เป็นคนเป็นคนละคน
เป็นชาติพันธุ์กุยเลย
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ ขออนุญาตนะคะ
ครับเออเป็นนายกได้
ขอบคุณครับ
ผมผมเคยใส่เสื้อนี้ไปที่รัฐสภามาแล้วเนี่ย
โอ้พอดี
นี่นี่นี่
ต้องใส่กระดุมไหมคะ
แล้วใส่ ใส่กระดุมครับครับ
ใส่กระดุมนะคะ
ใส่กระดุมด้วย
จะได้ smart ออกสวัสดีครับ ประเทศแต่กุยไม่มีประเทศ
อืม
ทำให้กดดันพวกเราหลายคนที่ไม่กล้าแสดงตัวออกตั้งแต่สมัยก่อนคือ
อืม ครับ อืม
แล้วอ่าสมัยก่อนแล้วก็อีกยุคหนึ่งที่เราประสบปัญหามาคือมีในยุคหนึ่งที่ห้ามพูดภาษาท้องถิ่น
อืมอืม
ครับบางคนที่มีอายุสักหกสิบปีนะที่ผมเคยสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาจะห้ามพูดสมัยก่อนพูดโดนปรับโดนทำโทษต่างๆนะทำให้พวกเราเนี่ยไม่กล้า
อืม อืม ใช่ใช่
คำว่าภาษากุยดั้งเดิมเนี่ยกับจริงๆคำว่าเขมรนะไม่มีนะฮะมีแค่คำว่าขแม
แสดงออก
อืม
ใช่ไหม
กาแมใช่
กุยเนี่ยกับขแมเนี่ยเป็นภาษาในกลุ่มเดียวกัน
อืม
แต่กุยจะชั้นสูงไปนิดนึงเนื่องจากกุยเนี่ยนับฐานสิบ
อืมอืม
ฐานสิบมุยเบียไปปอนเซิงปัดโบลกวลแกเจ็ด
อ่าอ่า
นี่กุยแต่ขแมเนี่ย
อ่า
มุยปีไปปรำ
อ่า
ปูนปรำ
ปรำปรำ
มวย
นับถึงห้า
บูนปรำห้านับฐานห้า
นับนับได้ห้า
อ่าอ่า
มันก็จะตาปรำมุย ประแปลว่าเงิน
อืม
เงินที่เป็นเงินเหรียญเป็นเงินก้อน
อืม
แต่ถ้ากัมพูชาจะคำว่ารุยเนี่ยแปลว่าเงินที่เป็นแบงค์
อืม
ประ คือเงินเงินก้อน
อืม
นั้นประเกือม ประเกือมประคือเงินก้อน
อ่า
อืม
เงินก้อน
ไปด้วย
ก็จริงๆเนี่ยในประเทศไทยเท่าที่ผมมีโอกาสสำรวจนะครับ
อ่าอ่า
คือจะหนาแน่นในอีสานใต้
อีสานใต้
มีเยอะมากแต่ว่า
อ่า
อ่าใน
ประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณ
ถ้าถ้าพูดถึงเท่าที่ผมสำรวจกับทีมงานเนี่ยก็เกือบ
อ่า
สองพัน สองพัน ชุมชน
สองพันชุมชนอ่า
ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ราวๆสามล้านคนถ้าถ้าพูดถึงยอดประชากรนะครับ
อ่า อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าของของกัมพูชาเนี่ยมีอยู่สิบจังหวัด
อืมอืม
สิบจังหวัดแล้วก็สองของลาวเนี่ยหกแขวง
อืมอืม
หกแขวงก็ไล่แต่คำม่วนลงมาคำม่วนสารวัน
อ่าคำม่วนก็ตรงนครพนม
อ่า อ่าใช่ครับคำม่วนไล่มาเลยสารวัน
อ่า สารวัน
สอ่าเออ
อ่าปักเซ
ไม่สารวันไอ้สอนเขตก่อนสอนเขตสารวันอัตตปือเซกองจำปาสัก
อ่าสวรรณเขตสารวัน อ่าอ่าจำปาสัก
อันนี้พูดภาษาเหมือนเราแล้ว
อ่า
ครับผมก็มีโอกาสไปร่วมทำกิจกรรมพวกนี้กับพวกเขามาหลายปี
อ๋อ โอเค
แต่ว่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราโดนขีดจากฝรั่งเศสให้แยกพวกเราเป็นเป็นอยู่คนละที่กันครับแล้วก็โดน
อืมอืม โอเค
บางคนมองเป็นส่วนน้อย
อาหารการกินล่ะครับมีลักษณะมีจานที่เป็นของตัวเองไหม
เอ่อ
อ่ะ
อาหาร
อาหาร
อ่ะท่าน
ที่เป็น
ก็
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
กาจานที่เออ
นายกนายก
เราต้องมาดูเรื่องที่มันอยู่ในดินอยู่ใต้ดินที่มันเป็นสระเป็นอะไร ซึ่งทุกวันเนี่ย
อืม
มันถมไปหมดแล้ว
อืมอืม
นะครับบางแห่งนี่ถมจนไม่เหลือไม่เหลือซากอะไร
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องของการที่ความอยู่รอดของมนุษย์
อืมอืม
นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องน้ำที่
อืม
ที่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 สังเกตก็คือว่าทำไมน้ำถึงอยู่บนเขาพระวิหารได้ ทั้งปี ทั้งๆที่อยู่อยู่อยู่บนยอดเขา
อืม
แต่ทำไมการการสร้างบาลายต่างๆเนี่ยทำไมจะต้องมาเอ่ออยู่ทางเอ่ออยู่ด้านทิศตะวันเอ่อตะวันตกเฉียงเหนือของเขาพระวิหาร
อืม
จะมองเห็นอย่างเงี้ยนะครับจะมองเห็นลักษณะแบบนี้ นะครับนั่นก็คือมันเป็นเรื่องแรงเหวี่ยงของโลกนะครับ
อืมอืม
ซึ่งมันเป็นศาสตร์ของโบราณนะครับซึ่งมัน
อืม
อาจจะเป็นเรื่องยาวมากที่ที่พูดแต่ว่าอยากจะนำเสนอตรงนี้ว่า ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องโบราณคดีเนี่ยขอให้ นำเรื่องพวกนี้เข้าไปด้วย
อืม
หรือนำศาสตร์พวกนี้เข้าไปแก้ไขด้วยเพราะว่า
อืมอืม
เรื่องตรงนี้เนี่ยทำไมถึงคนโบราณอยู่ได้ถึง สองพัน ปีอยู่ตรงเนี้ย โดยที่ ไม่ได้มาคุยเรื่องเรื่องแรงเรื่องอะไรต่างๆทำไมถึงอยู่ในแถบนี้เนี่ยอยู่ได้
ต่อไปทำเนี่ยเอาว่าหลังเลือกตั้งเนาะ
ครับครับผม
จริงๆพวกเราก็เข้ามาช่วยได้เนาะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
พวกเราก็เข้ามาช่วยโอ้โหไปทำท่องเที่ยวชุมชนให้หลายที่แล้วนะ
ครับครับผมครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถ้าเกิดว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวติดต่อประสานงานผ่านทางนี้แล้วกันเนาะ
อ่าได้ได้ครับผม
ช่วงเลือกตั้งต้องบอกว่า ไม่ไหวจริงๆไม่มีเวลา นะฮะเวลาเป็นของที่ผมตอนนี้หายากที่สุดเลย
เออครับ
เนาะนี่วิ่งเมื่อ เมื่อวันก่อนเอ่อสองวันที่แล้ว
ครับ
เอ่อ
คุณธนาธรคุณธนาธรเดี๋ยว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  เดี๋ยวตังไอติมสวยให้ให้ไป
ได้ได้ได้โอ้ยขอบคุณครับผมครับ
อ่ะแล้วแล้วรถอ่ะ
สองสามครับ
ขอบคุณนะครับผมครับ
เอาไปสู้บ้างอ่ะสู้สู้บ้าง
วันวันกุโลก
อ่าให้ให้ประสบความสำเร็จนะรถกระบะใครครับเจ็ด
ถ้าวันกุโลกครับผม เชิญนะครับ
ยี่สิบเก้าเมษาใช่ไหมยี่สิบเก้าเมษาใช่ไหม
สองหกแปดครับ
ผมก็จะว่าแชมเปี้ยนของพรรคก้าวไกลที่ดูแลเรื่องนี้คือณัฐวุฒิวะหรือว่า
อ่าใช่ครับนัทวุฒิคุณอ่านัทวุฒิครับกับมนพ
ณัฐวุฒิบัวปทุมแล้วก็ไอ้มนพคีรีภูวดล
อ่ามนพ อ่าใช่ครับผมสองท่านก็ก็ก็ประสานงานกับผมอยู่
ผมเรียนอย่างนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย การให้ความสำคัญกับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมันเกิดจากตอนผมเด็กๆเนาะ ตอนผมเข้าไปสนใจปัญหาสังคมเนี่ย ผมก็มีโอกาสได้ไปที่ ฝั่งตะวันตกของประเทศฝั่งตะวันตกของประเทศเนี่ยมันมีปัญหา พี่น้องเนาะที่ ไม่ได้รับสัญชาติสมัยนั้นยี่สิบห้าปีที่แล้วตอนผมเริ่มเลยไปแถวน้ำตกป่าละอูแถวนั้นผมเริ่มเข้าไปครั้งแรกเนาะแถวชายแดนเพชรบุรีอ่ะที่ลึกเข้าไป แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินไปขีดเส้นป่า ทับไอ้หมู่บ้านเขา
ครับ
เขาก็ทำอะไรไม่ได้ความเจริญก็เข้าไม่ถึงถนนก็เข้าไปไม่ได้ไฟฟ้าก็เข้าไปไม่ได้น้ำประปาก็เข้าไม่ได้จะไปโรงพยาบาลทีนึงก็ลำบากยากเข็นลำบากยากเย็นเนาะ เราก็เริ่มไปศึกษาจึงเข้าใจปัญหาไอ้ไอ้ชนชาวเผ่าพื้นเมืองพวกนี้เนาะตอนนั้นที่ผมเข้าไปเนี่ยเป็นกลุ่มปกากยอเป็นกะเหรี่ยงนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เลยศึกษาเรื่อยมา แล้วพอมาตั้งพรรคก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ คือไอเดียของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อจริงๆผมก็ชาติพันธุ์นะชาติพันธุ์เจ๊ก
อ่า
อ่ะใช่ป่ะผมนี่ผมไม่ใช่ไทยแน่ๆอ่ะผมแม่งเจ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกถูกต้องครับ เป็นหนึ่งในนั้นเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ครับผม
ปู่ย่าผมก็เจ๊กตายายผมก็เจ๊กสองฝั่งนี่เจ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมนี่เจ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ อ่าเช็คเลยครับผม เป็นหนึ่งชาติพันธุ์
ผมผมคิดว่าปัญหาเรื่องนี้ของประเทศไทยเนี่ยถ้าจะให้เดาเนี่ย
ครับ
ลองลองคิดตามผมดูนะ ถ้าใครผมไม่รู้แล้วว่าคุณคุณอายุเท่าไหร่
สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่อันนี้อาจจะไม่รู้แต่น่าจะยังทันอยู่มั้งเดี๋ยวนี้เขาไม่มีกอกแล้วนะเชื้อชาติอะ
อ่า
ใช่ไหมแต่
อ๋อ
บังคับเลย
ก่อนเนี่ย กอก
ก็
ตอนเด็กๆก็กอก สัญชาติไทยเชื้อ
เชื้อชาติ
เชื้อชาติ
ชาติจีน
อ่า
ค่ะ
กอกไปกอกมาแม่งกอกไม่ไหวเว้ยโดนเพื่อนล้อ
ครับ
อ่ะสมัยก่อนจีนก็ยังไม่กลมกลืนนะเออจีนจีนก็ยังไม่กลมกลืนนะผมยังโดนล้ออยู่นะผมไปโรงเรียนเนี่ย
อ่าครับครับครับแยกแยกเลย เจ๊ก
ก็ยังโดนครูล้ออยู่เขาเรียกไอ้ลูกตีเออไอ้แป๊ะ
เออครับ ครับครับ
ไอ้ปีตีไอ้เจ๊กใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลังๆมาไทยหมดแล้วสังเกตดู กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งประเทศไทยไม่มีใครกล้าเขียน
อ่า
ว่าตัวเองเป็นลัว
อ่า
อ่าไม่มีใครกล้าเขียนว่าตัวเองเป็นแขก
ครับ
ไม่มีใครกล้าเขียนทุกคนเขียนไทยหมดกูไม่รู้แหละเชื้อชาติอะไรไม่รู้เขียนเชื้อชาติสัญชาติไทยเชื้อชาติก็ไทยเหมือนกันจริงๆไม่ใช่มันไม่ไทยผมนี่ไม่ไทยแน่ๆกูเจ๊กแน่ๆใช่ไหมเนี่ย
สัญชาติไทยเชื้อไทย เชื้อชาติไทยหมด ครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เราจะเห็นเลยว่าไอ้กระบวนการสร้างชาติของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้ให้พื้นที่กับความหลากหลาย เนาะกับการวัฒนธรรมอย่างที่บอกพ่อแม่ผมก็เหมือนกันแต่ก่อนเรียนโรงเรียนต้องแยกเรียนนะภาษาไทยกับภาษาจีนไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันนะ
ครับ ครับ
เนาะผมเข้าใจว่าทางนี้ก็เหมือนกัน
อืม
คือหมายความว่ามันพยายามยัดเยียดอัตลักษณ์เหมือนกันทั้งประเทศ ทั้งทั้งที่ความแตกต่างเนี่ยมันเป็นเรื่องสวยงามเนาะ
อ่า
มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันมันต่างกันได้ถ้าเรารับ ความแตกต่างหลากหลายเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยอย่างเดียวโดยสรุปเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ พรมแดน เนี่ย มันเป็น มันเป็น สิ่งที่ก่อตั้งขึ้นมาโดยมนุษย์ มันไม่ได้มีแต่ดึกดำบรรพ์เนาะไอ้เส้นพรมแดนเนี่ย โขงนี่ข้ามฝั่งเป็นลาว
อ่า
ข้ามฝั่งเป็นไทย
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยไม่มีไม่มีใครรู้จักพรมแดนสมัยใหม่ที่เขียนแผนที่โลกกันวันนี้มันเพิ่งถูกสร้างขึ้นมา
ไม่มีไม่ครับ
ร้อยกว่าปีนี้เอง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ร้อยกว่าปีนี้ก่อนหน้านี้มันไม่มีพรมแดนเนาะดังนั้นก่อนหน้านี้คนมันอยู่กันไม่ได้ด้วยประเทศ คนมันอยู่กันด้วยเผ่าพันธุ์ ใช่ไหมเผ่าพันธุ์มันเป็นหลัก แล้วมันมีในช่วงยุคที่สร้างประเทศขึ้นมาเนี่ยในช่วงร้อยสองร้อยไม่ถึงสองร้อยด้วยจริงๆร้อยปีเองหลายๆประเทศเนี่ยสร้างประเทศมาร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง เอ่อ พวกนี้ต้องบอกว่า ผมจะใช้คำว่าอะไรซวยเป็นโชคชะตาไม่ดีสร้างชาติตัวเองไม่ทัน กับยุคสมัย นึกออกไหมนึกออกไหมมันไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียว เนาะอ่ะถามว่าคนไทยคืออะไรถามว่าคนไทยหกสิบหกล้านคนเนี่ยคนไทยคืออะไรคนไทยในภาคเหนือคือกะเหรี่ยง
ครับ
คือม้งใช่ป่ะคนไทยคือลัว
ครับ
คุณเดินทางมาอีสานหน่อยคนไทยคือลาวแม่งข้ามฝั่งไปก็ลาวฝั่งนี้ก็ลาวคนไทยคือลาว ถ้าไปมุกดาหารจะเห็นเลยมีเวียดอยู่
มีไทย
ใช่ป่ะเวียดข้ามมา
มีเวียดครับ
อืม
ใช่ป่ะลงมาแถวนี้ขแม
อืม
ที่ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีกุย
อืม
เนาะเข้าไปอยู่ตรงหัวเมืองต่างๆคนจีนที่เข้ามาไปค้าขายที่นู่นเป็นลูกหลานเจ๊กก็เป็นไทยไป ใช่ไหมไปดูในไทยไปดูในกรุงเทพ มีแขกใช่ป่ะมีแขกอาหรับใช่ไหมแขกเปอร์เซียมาก็เป็นไทย ลงไปข้างใต้ อะไร มาลายูไง
ครับ
ใช่ไหมนี่ไทยหมดนี่คือความแตกต่างหลากหลาย ไทยมันไม่ได้มีแบบเดียว
ครับ
ใช่ป่ะมีตั้งแต่ไทยมาลายูข้างล่างนี่ใช่ป่ะใช่ป่ะมันมีความแตกต่างหลาก